สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6 กันนะครับ วันนี้เราจะมาเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6 กัน อันดับแรกแบบฝึกหัดที่ 6 เนี่ยเราสั่งให้ทำเป็นข้อที่ 1 ใหญ่ ข้อที่ 2 ใหญ่ ข้อที่ 6 ใหญ่ แล้วก็ข้อที่ 7 ใหญ่ เรามาเริ่มที่ข้อที่ 1 ใหญ่กับข้อที่ 2 ใหญ่กันก่อน ข้อที่ 1 ใหญ่เนี่ยเขาให้หาฟังก์ชัน เห็นไหมเขาให้หาฟังก์ชันบวกกัน ลบกัน คูณกัน หารกัน แล้วก็หารกันแหละ แล้วก็ f บวก 5g 2f ลบ 3g เห็นไหมครับ ฟังก์ชันบวกกันก็เหมือนเดิมเราดูที่อันดับแรกเราดูที่นี่ก่อน เห็นไหม โดเมนที่มันมีเหมือนกันก่อน ถูกไหมครับ มีเหมือนกัน มี 1 เหมือนกัน มี 2 เหมือนกัน มี 3 เหมือนกัน มี 4 เหมือนกัน คู่อันดับก็จะเป็น 1 โดเมนของฟังก์ชันใหม่ที่เกิดจากการบวกกันก็จะมี 1 2 3 แล้วก็ 4 ก็หลังจากนั้นฟังก์ชันบวกกันก็เอาค่า y มาบวกกัน 2 บวก 3 ก็เป็น 5 4 บวก 0 ลบ 2 บวก 5 เห็นไหมครับ 0 บวกกับ 2 เห็นไหมก็จะได้เป็นเท่าไหร่ 1 5 2 4 3 3 แล้วก็ 4 2 ถัดมาฟังก์ชัน f ลบกับฟังก์ชัน g ก็เหมือนเดิมครับ เปลี่ยนแค่ตัวหลังจาก 2 กับ 3 ก็เอามา 2 ลบ 3 ได้ลบ 1 4 ลบ 0 ลบ 2 ลบ 5 เห็นไหม0 ลบ 2 ก็จะได้เป็น 1 ลบ 1 2 4 3 ลบ 7 4 ลบ 2 ทันไหมครับ โอเคไหมถัดมาข้อที่ 3 เขาบอกว่าฟังก์ชัน f คูณกับฟังก์ชัน g ก็เหมือนเดิมครับ โดเมนก็จะมี 1 2 3 4 เหมือนเดิม โดเมนของฟังก์ชันใหม่ที่เราได้ที่เราเกิดจากการคูณกันนะ ก็จะมี 1 2 3 4 เหมือนเดิม ถัดมา range ครับ หรือว่าค่า y เอาค่า y มาคูณกัน2คูณ3 4คูณ0เห็นไหมลบ2คูณ5 0คูณ2เนี่ยครับ2คูณ3 4คูณ0ลบ2คูณ5แล้วก็0คูณ2ก็จะได้เป็น 1 6 2 0 3ลบ10 แล้วก็ 4 0 ถัดมาข้อที่ 4 ครับ ฟังก์ชัน f หารด้วยฟังก์ชัน g เหมือนเดิมครับ โดเมนของฟังก์ชันใหม่ที่เกิดขึ้นก็จะมี 1 2 3 4 นี่ครับ 1 2 3 แล้วก็ 4 ถัดมาก็เอาค่า y ของฟังก์ชัน f ตั้งแล้วก็หารด้วยฟังก์ชัน g ก็จะได้เป็น2ส่วน3นี่ครับ2ส่วน3ถัดมา4ส่วน0นี่ครับ4ส่วน0ถัดมาลบ2ส่วน5นี่ครับลบ2ส่วน5แล้วก็0ส่วน2 0ส่วน2แต่ว่า4ส่วน0เนี่ยตัวส่วนเป็นเลข0เนี่ยเราจะไม่นิยามมันถูกไหมครับฉะนั้นมันหาค่าไม่ได้ก็ตัดมันทิ้งไปก็จะเหลือแค่1 2ส่วน3 3กับลบ2ส่วน5แล้วก็4กับ0ถัดมาข้อที่ 5 เหมือนกันแต่คราวนี้เขาเป็นฟังก์ชัน g หารด้วยฟังก์ชัน f ก็จะเป็น3ส่วน2เห็นไหม3ส่วน2 0ส่วน4 0ส่วน4หาค่าได้นะ0ส่วน4ถัดมา5ส่วนลบ2เนี่ย5ส่วนลบ2แล้วก็2ส่วน0ซึ่ง2ส่วน0เนี่ยมันไม่นิยาม ดังนั้นอันนี้ก็ตัดทิ้งไปก็จะเหลือแค่1ลบ1 3ส่วน2แล้วก็2ลบ5ส่วน2แล้วก็3กับ0 เห็นไหมครับนี่ก็จะได้ประมาณนี้โอเคไหม เดี๋ยวนะแป๊บนึงนะ เหมือนมาสเตอร์เขียนผิด โอเค ข้อที่ 5 เมื่อกี้ข้อที่ 5 1 3ส่วน2โอเค1 3ส่วน2ถูก 2 กับ 4 0 ก็ต้องเป็นอะไร 2 กับเท่าไหร่ 2 กับ 0 ใช่ไหม4ส่วน0ได้ 0 แล้วก็ 3 กับ 5ส่วนลบ2ก็เป็น ลบ 5ส่วน2เห็นไหมครับ ได้แล้วโอเค อันนี้ถูกแล้ว ถัดมาข้อที่ 6 ข้อที่ 6 เขาถามหาฟังก์ชัน f บวกกับฟังก์ชัน 5g อันดับแรกฟังก์ชัน f เนี่ยโจทย์กำหนดมาให้แล้ว เห็นไหมด้านบนโจทย์กำหนดมาให้แล้วเป็น 1 2 2 4 3ลบ2แล้วก็ 4 0 ถัดมาฟังก์ชัน 5g เนี่ยโจทย์ยังไม่ได้กำหนดให้ เพียงแต่โจทย์กำหนดมาให้แค่ฟังก์ชัน g ซึ่งฟังก์ชัน g ในข้อนี้ก็จะมี 1 3 2 0 3 5 แล้วก็ 4 2 ฉะนั้นโจทย์หาฟังก์ชัน 5g ก็คือเอา 5 คูณเข้าไป คูณเข้าไปที่ไหนก็คือคูณเข้าไปที่ค่า y หรือสมาชิกตัวหลังของคู่อันดับ ก็จะเป็นเท่าไหร่ครับ 1 3 ก็จะเป็น 1 3คูณ5ก็จะเป็น 15 เห็นไหม2 0 ก็จะเป็น 2 คูณกับ 0 คูณ 5 เห็นไหม3 5 ก็จะเป็น 3 กับ 5 คูณ 5 4 2 ก็จะเป็นกับ 4 แล้วก็ 2 คูณ 5 ก็จะได้เป็นฟังก์ชัน 5g ก็จะมีค่าได้ 1 15 เนี่ย2 0 ก็ 2 0 3 25 แล้วก็ 40 นะครับ หลังจากนั้นเขาบอกว่าเอาฟังก์ชัน f บวกกับฟังก์ชัน 5g ฟังก์ชัน f โดเมนมี 1 2 3 4 ฟังก์ชัน 5g ก็โดเมนก็จะคงมี 1 2 3 4 เหมือนกัน ถูกไหมครับ ฉะนั้นเอาค่า y มาบวกกัน ถูกไหม เขาสั่งให้บวกกันแล้วก็ค่า y มาบวกกัน 2 บวกกับ 15 เห็นไหม ได้ 17 ก็เป็น 1 17 ถัดมา y เป็น 4 4 บวกกับ 0 นี่ครับ 4 บวกกับ 0 ได้ 4 ถัดมาที่ x เป็น 3 ฟังก์ชัน f ให้ค่า y ที่ลบ2ลบ2บวกกับ 25 นี่ครับลบ2บวก 25 ก็ได้เป็น 3 กับ 23 และที่ x เป็น 4 ให้ค่า y เป็น 0 0 กับ 10 นี่ไง0บวก 10 ก็ได้ 10 ฉะนั้น f บวก 5g ก็เป็น 1 17 2 4 3 23 แล้วก็คู่อันดับ 4 กับ 10 เห็นไหมครับ ประมาณนี้แค่นี้เอง ถัดมาข้อที่ 7 ข้อที่ 7 โจทย์สั่งให้เราหา 2f ลบกับ 3g ฟังก์ชันของ 2f ลบกับ 3g 2f เรายังไม่มี 3g เราก็ยังไม่มี เราก็แค่หาก่อน อยากได้ 2f ก็เอา 2 ไปคูณค่า y ในฟังก์ชัน f อยากได้ 3g ก็เอา 3 ไปคูณกับค่า y ในฟังก์ชัน g จาก 2 เอา 2f ก่อน 1 2 ก็จะกลายเป็น 1 4 2 4 เอา 2 คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น 2 8 คูณที่ค่า y นะ 3ลบ2ก็จะกลายเป็น3ลบ4แล้วก็4 0 ก็จะกลายเป็น 4 0 เหมือนเดิม ถัดมา 3g ครับ g คือ 1 3 เอา 3 เข้าไปคูณก็จะกลายเป็น 1 1 9 เห็นไหมครับ 2 0 เอา 3 คูณเข้าไปก็ยังคงกลายเป็น 2 0 อยู่ดี 3 5 เอา 3 คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น 3 กับ 15 4 2 เอา2เอา 3 คูณเข้าไปก็จะกลายเป็น 4 6 เห็นไหมเราคูณที่ค่า y นะ หลังจากนั้นก็เขาบอกให้เอาฟังก์ชัน 2f กับ 3g เนี่ยมาลบกัน ก็4ลบ9ก็เหลือลบ5 8ลบ0ก็เหลือ8ลบ4ลบกับ5ก็เป็นลบ19ลบ4ลบกับ15ก็เป็นลบ19 0ลบ6ก็เป็นลบ6ถูกไหมครับ ฉะนั้นคู่อันดับของฟังก์ชัน 2f ลบ 3g ก็จะเป็น1ลบ5 2 8 3ลบ19 แล้วก็4กับลบ6เห็นไหมอันนี้คือข้อที่ 1 ใหญ่ ถัดมาข้อที่ 2 ใหญ่ ข้อที่ 2 ใหญ่เนี่ย เราต้องดูก่อนว่าคู่อันดับที่โจทย์ให้มาเนี่ยมีโดเมนเหมือนกันไหมนี่ครับ คู่อันดับตัวแรก 2 3 โดเมนมีเหมือนกันคือ 2 ถูกไหมฉะนั้นคู่อันดับ 2 คู่นี้อยู่ด้วยกันได้ถูกไหมใช้ในการหาค่าได้ ถัดมา4ลบ4กับ3นี่โดเมนเป็น 4 เหมือนกัน โดเมนเป็น 2 เหมือนกัน โดเมนเป็น 4 เหมือนกัน ส่วนที่เหลือโดเมนมันไม่ซ้ำกันถูกไหมครับ ในเมื่อโดเมนมันไม่ซ้ำกัน เราก็ไม่นำมันมาคิด ก็ฆ่าทิ้งไปเลย กากบาทมันทิ้งไปได้เลยเห็นไหมก็กากบาทมันทิ้งไปได้เลย ฉะนั้นครับเหมือนเดิม บวกลบกันเหมือนเดิมครับทำเหมือนเดิมทุกอย่างเลย แต่คราวนี้มันเหลือแค่ 2 คู่อันดับถูกไหมนี่1คู่อันดับ แล้วก็สีแดงอีก 2 คู่อันดับ ข้อ 1 ครับ f บวก g ก็เป็น 2 เหมือนกันเห็นไหมโดเมนเป็น 2 เหมือนกันก็ 3 กับ 4 บวกกันก็เป็น 2 7 แล้วก็ 4 ที่ x เป็น 4 y ของฟังก์ชันใหม่ก็ได้เป็น 3 บวกกับลบ 2 ก็ได้ 1 ถูกไหมครับ ลบกันก็ 3 ลบ 4 เหลือลบ 1 3 ลบ 2 ก็เป็น 5 คูณกัน 3 คูณ 4 ก็เป็น 12 เห็นไหม3คูณลบ 2 ก็เป็นลบ 6 หารกันก็ 3 หาร 4 3 หารลบ 2 เห็นไหมครับ ค่า x ก็ยังคงเท่าเดิม ก็คือโดเมนก็ยังคงเป็น 2 กับ 4 เหมือนกัน เห็นไหมก็ข้อนี้แค่นั้นเอง อันนี้คือข้อที่ 2 ใหญ่ ถัดมาอันนี้คือเฉลยข้อที่ 3 ใหญ่นะครับ เห็นไหมเฉลยข้อที่ 3 ใหญ่ ถ้าเราจะหาโดเมนของฟังก์ชัน f บวก g หรือฟังก์ชัน f คูณ g f หาร g ก็แล้วแต่โดเมนของฟังก์ชันใหม่ที่เราสร้างขึ้น มันคือการที่เราเอาโดเมนของฟังก์ชันดั้งเดิมของมันทั้ง 2 ฟังก์ชันมา intersect กัน ซึ่งทั้งฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g โดเมนของมันคือจำนวนจริง ฉะนั้นเอาจำนวนจริงมา intersect กับจำนวนจริง ก็ยังคงได้จำนวนจริงอยู่ ฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f บวก g ก็เป็นจำนวนจริงครับ ถัดมาข้อที่ 4 ข้อที่ 4 อันนี้เผื่อใครทำนะ ก็เขาให้หาโดเมนของฟังก์ชัน f ลบ g โดเมนของฟังก์ชัน f ลบ g นี่ อันนี้เขียนผิดนะ โดเมนของฟังก์ชัน f ลบ g ก็เหมือนเดิมครับ โดเมนของฟังก์ชัน f ลบ g ก็ยังคงเป็นโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g เห็นไหมนี่คือมาจากตัวนิยามเลยนะ โดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับฟังก์ชัน g ถูกไหมครับ โดเมนของฟังก์ชัน f คืออะไรนี่ไง มันเป็นเศษส่วนตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ0ฉะนั้น x บวก2จะต้องไม่เท่ากับ0 x ก็ต้องไม่เท่ากับ2ฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f เป็นจำนวนจริงอะไรก็ได้ที่ไม่ใช่ลบ2ถัดมาโดเมนของฟังก์ชัน g มันอยู่ใน square root เห็นไหมฉะนั้น x กำลัง2บวก1ต้องมากกว่า0ซึ่ง กำลังสองมันมากกว่า0อยู่แล้วบวกอีก1ยังไงก็มากกว่า0ถูกไหมครับอย่างนั้นฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชัน g เราก็เลยตอบว่ามันเป็นจำนวนจริงได้หลังจากนั้นก็ เอาโดเมนของฟังก์ชัน f มา intersect กับฟังก์ชัน g เห็นไหมจำนวนจริงลบ2 intersect กับจำนวนจริงก็ได้เป็นจำนวนจริงลบ2ครับเห็นไหมครับแค่นั้นเอง อันนี้คือข้อที่4ข้อที่5ก็ยังคงคิดคล้ายๆกัน เห็นไหมข้อที่5ก็คิดคล้ายๆกัน แต่ข้อที่5อันนี้ลืมเขียนไปอย่างหนึ่งก็คือ ตัวส่วนคือฟังก์ชัน g เห็นไหมครับนี่ตัวส่วนฟังก์ชัน g ฉะนั้นและ <coughs> x ลบ1จะต้องไม่เท่ากับ0หรือ x จะต้องไม่เท่ากับ1ด้วยเห็นไหมข้อนี้นี่ก็คือเขียนไว้นี่แล้วเห็นไหมครับนี่ เห็นไหมนอกจากจำนวนจริง intersect กับจำนวนจริงได้จำนวนจริงก็จริงถูกไหมแต่ว่ามันมีเงื่อนไขเพิ่มเติมเห็นไหมที่ตัวส่วนจะต้องไม่เป็น0นี่ครับตัวส่วนต้องไม่เป็น0ก็คือตัวส่วนจะต้องไม่เท่ากับ1นี่ครับก็เลยเป็นจำนวนจริงลบด้วยเซตของ1เห็นไหมอันนี้เขียนคำอธิบายเพิ่มเติมให้ว่ามาจากส่วนนี้ เห็นไหมครับอ่ะ ถัดมามาดูข้อที่6กันข้อที่6เขาบอกว่าคำสั่งของเขามี2ส่วนด้วยกันส่วนแรกคือหาฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g f คูณ g f หาร g ก็คือให้พูดง่ายๆก็คือให้เขาให้หาฟังก์ชันใหม่ เนี่ยเขาให้เราหาฟังก์ชันใหม่ที่เกิดจากฟังก์ชัน f กับฟังก์ชัน g ไม่ว่าจะบวกลบคูณหาร อันนี้คืออย่างแรกที่โจทย์ถามหาอย่างที่2ที่โจทย์ถามหาคือเขาถามหาโดเมนของฟังก์ชันที่เป็นผลลัพธ์ก็คือฟังก์ชันที่เราสร้างขึ้นเมื่อกี้ โอ้ยจะจำ ไม่จำ ฉะนั้นครับเริ่มต้น <coughs> เริ่มต้นข้อนี้ เดี๋ยวสลับที่แล้วกันเดี๋ยวสลับที่แล้วกันเราจะได้ไม่งง เพราะข้อนี้เหมือนกับตอนแรก โอเค โอเค ขออนุญาตสลับที่ก่อนนะ แต่ใครเขียนแบบเดิมที่มาสเตอร์เขียนให้แล้วก็ไม่เป็นไรมันมีค่าเท่ากัน ฉะนั้นอันดับแรกครับเราจะเริ่มหาจาก โดเมนของฟังก์ชันที่เป็นผลลัพธ์ก่อน เห็นไหมถ้าเราการที่เราจะหาโดเมนของฟังก์ชันที่เป็นผลลัพธ์หรือฟังก์ชันที่เกิดจะเป็นฟังก์ชันใหม่เนี่ยสิ่งที่เราต้องทำก็คือโดเมนของฟังก์ชัน f บวก g ก็คือโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g โดเมนของฟังก์ชัน f ลบ g ก็คือโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับฟังก์ชัน g เหมือนกันเห็นไหมคูณก็เหมือนกันครับ f intersect g หารก็เหมือนกันครับก็คือโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g แต่พอมันเป็นหารเนี่ยเราจะต้องเพิ่มด้วยตัวส่วนหรือฟังก์ชัน g เนี่ยจะต้องไม่เท่ากับ0ถูกไหมครับ ฉะนั้นมาดูทีละส่วน อันดับแรกจากฟังก์ชัน f ที่โจทย์กำหนดให้ เราจะได้ว่าโดเมนของฟังก์ชัน f เนี้ยเป็นจำนวนจริงนะ เพราะว่าเนี่ยครับตัวเศษ เพราะว่า เราแทน x เป็นอะไรก็ได้ ยังไงข้อนี้มันก็เป็นจำนวนจริงอยู่แล้ว ยังไงแทน x เป็นอะไรก็ได้ก็ตาม เราสามารถที่จะหาค่า y ได้ ฟังก์ชัน g ก็เหมือนกันครับ เราจะแทน x เป็นอะไรก็ได้ เราสามารถที่จะหาค่า y หรือหาค่า gx ได้ ฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f ก็เป็นจำนวนจริง และโดเมนของฟังก์ชัน g เองก็เป็นจำนวนจริงด้วยเหมือนกัน ฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชันใหม่ที่เกิดจากการบวก ลบ คูณ หาร มันก็เลยเป็นจำนวนจริง intersect กับจำนวนจริง เห็นไหม ซึ่งจำนวนจริง intersect กับจำนวนจริงก็ยังคงได้เป็น จำนวนจริง ถูกไหมครับ นี่ไง โดเมนของฟังก์ชัน f บวก g ก็เป็นจำนวนจริง โดเมนของฟังก์ชัน f ลบ g ก็เป็นจำนวนจริง โดเมนของฟังก์ชัน f คูณ g ก็เป็นจำนวนจริง ซึ่งโดเมนของฟังก์ชัน f หาร g นี่ครับ ก็ยังคงเป็นจำนวนจริงเหมือนกัน เห็นไหมจำนวนจริง intersect กับจำนวนจริง และเห็นไหมครับ และตัว gx จะต้องไม่เท่ากับ0ซึ่ง gx คืออะไร gx คือ x กำลัง2ลบ3อันนี้คือจากที่โจทย์กำหนด x กำลัง2ลบ3ต้องไม่เท่ากับ0ฉะนั้น x กำลัง2จะต้องไม่เท่ากับ3ซึ่งมันเป็นกำลัง2ถูกไหมเรา take root ไปทั้งสองข้าง ถูกไหมครับ เราก็จะได้เป็น x จะต้องไม่เท่ากับบวกลบ root 3ถูกไหมครับ ดังนั้น โดเมนของฟังก์ชัน f หารกับฟังก์ชัน g เราจึงได้จำนวนจริง ลบกับเซตของ root 3กับลบ root 3เห็นไหมหรือจะตอบแบบนี้ก็ได้ครับ เป็นจำนวนจริงและ x ต้องไม่เท่ากับบวกลบ root 3เห็นไหมจะตอบแบบนี้ก็ได้ได้เหมือนกันเห็นไหมครับ หรือจะตอบเป็นรูปลักษณะของเซตที่เป็นสัญลักษณ์แบบนี้ก็ได้เห็นไหมอันนี้สีเหลืองด้านบน คือหาโดเมน เนี่ยสีเขียวกับสีเหลืองด้านบนนี่คือหาโดเมนถัดมามาดูการหาฟังก์ชันใหม่ของเรา การหาฟังก์ชันใหม่ของเราก็คือถ้าเขาบอกว่า f ลบ f บวก g f ลบ g f คูณ g f หาร g การหาฟังก์ชันใหม่เราก็แค่เอาฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดให้ fx ที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยมาบวกลบคูณหารกันได้เลย ถูกไหมครับ fx คือ 2x บวก2 gx คือ x กำลัง2ลบ3ฉะนั้นฟังก์ชัน f บวก g ก็คือนี่ไงครับ x บวก2บวกกับ x 2x บวกกับอ๋อโทษที ฟังก์ชัน f บวก gx ก็คือ fx บวกด้วย gx ซึ่งก็คือ x บวก2บวกกับ x กำลัง2บวก3คิดจัดรูปแล้วมันก็จะได้เป็น x กำลัง2บวก x แล้วก็ลบ1เหมือนกันครับ ฟังก์ชัน f ลบ gx ก็คือฟังก์ชัน f ลบกับฟังก์ชัน g ก็คือ x ลบ2 x บวก2ลบกับ x กำลัง2ลบ3เอาลบคูณกระจายเข้าไปถูกไหมครับ ก็จะได้ลบ x กำลัง2แล้วก็บวก x แล้วก็ บวก5เหมือนกันคูณกันก็แค่เอา2ฟังก์ชันนี้มาคูณกันแล้วคูณกระจายเข้าไปเห็นไหม นี่คูณกันคูณกระจายเข้าไปก็จะได้เป็น x กำลัง3บวก 2x กำลัง2ลบ 3x แล้วก็ลบ6หารกันก็เขียนได้เลยครับเอามาหารกันนี่ครับ nx บวก2ส่วนด้วย x กำลัง2บวก3แค่นี้เองอันนี้คือฟังก์ชันใหม่ที่เกิดขึ้นเห็นไหมอันนี้คือคำถามแรกที่โจทย์ถามคือถามหาฟังก์ชันใหม่ แล้วก็โดเมนของฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g f คูณ g แล้วก็ f หาร g วิธีการหาก็จะประมาณนี้ ข้ออื่นๆก็ทำเหมือนกันครับ ข้อ อื่นๆก็ทำเหมือนกัน ถัดมามาลองดูข้อที่ 6.2 6.2 ครับ เราหาอันนี้ ดูที่สีแดงก่อน สีแดงคือหาฟังก์ชันใหม่ก่อน f บวก g f f บวก gx f ลบ gx ฟังก์ชัน f คูณกับ gx ฟังก์ชัน f หารด้วย gx ก็คือเอา fx มาบวกกับ gx ได้เลย ซึ่ง fx โจทย์กำหนดมาให้เป็น x root x บวก4 gx คือ x คือ 2x บวก3นี่ครับ ก็เอามาบวก เอามาลบ เอามาคูณ แล้วก็เอามาหารกันได้เลย เห็นไหมฟังก์ชันใหม่ก็แค่เอาฟังก์ชันที่โจทย์กำหนดมาให้มาบวกลบคูณหารกันได้เลย เราก็จะได้ฟังก์ชันใหม่ก็คือตัวที่ เขียนด้วยปากกาสีแดงหรือสีชมพูอันนี้ถูกไหมครับ ถัดมาข้อนี้ข้อที่ 6.2 หา โดเมนของฟังก์ชัน f บวกลบคูณหาร บวกลบคูณ ยังไงมันก็คือฟังก์ชัน f โดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับฟังก์ชัน g ยังไงมันก็เท่ากันอยู่แล้ว ถูกไหมซึ่งโดเมนของฟังก์ชัน f เห็นไหมครับ ข้างในมันติด root แสดงว่า x บวก 4 จะต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 ถูกไหมอันนี้นะ x บวก 4 ต้องมากกว่าหรือเท่ากับ 0 x ก็ต้องมากกว่าหรือเท่ากับลบ4โอเคไหมครับ โดเมนมันคือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4แค่นั้นเอง ถัดมา gx gx เนี่ยมันเป็น สมการเชิงเส้น ดังนั้นโดเมนของเราก็ตอบจำนวนจริงได้เลย เพราะว่าไม่ว่าเราจะแทน x เป็นอะไรก็ตาม เราสามารถที่จะหาค่า y ได้ ถูกไหมครับ ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g f คูณ g ก็คือโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g ก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4 intersect กับจำนวนจริงคำตอบก็ต้องได้เท่าไหร่ นี่ครับ ก็ได้ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4ถูกไหมครับ ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f ลบบวกลบคูณก็คือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4ถัดมาหารล่ะ โดเมนของฟังก์ชัน f หารด้วยฟังก์ชัน g ก็ยังคงเหมือนเดิมครับ โดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g แน่นอนว่ามันคือ ตัวเดียวกันถูกไหมครับ แต่ที่มันเพิ่มมาคือและ gx จะต้องไม่เท่ากับ 0 ซึ่ง gx คืออะไร ฟังก์ชัน gx โจทย์กำหนดมาให้เป็น 2x บวก3ซึ่ง 2x บวก3จะต้องไม่เท่ากับ 0 x เองก็จะต้องไม่เท่ากับลบ3ส่วน 2 ดังนั้นครับ ข้อนี้ ฟังก์ชันโดเมนของฟังก์ชัน f หาร g ก็จะเป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ ลบ4 intersect กับจำนวนจริงถูกไหมก็คือ intersect กับ r นี่เห็นไหมเหมือนกัน สุดท้ายแล้วก็จะได้เป็นอะไรครับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4และ x จะต้องไม่เท่ากับ ลบ3ส่วน2ซึ่ง พอไปเขียนเป็นกราฟมันจะได้ลักษณะประมาณนี้ถูกไหมครับ ลบ4อยู่ตรงนี้ แล้วก็ลบ3ส่วน2อยู่ตรงไหนลบ3ส่วน2ประมาณลบเท่าไหร่ประมาณลบ1.5ซึ่งลบ1.5อยู่ตรงนี้ครับลบ3ส่วน2อยู่ตรงนี้ ถูกไหมครับ x มากกว่าหรือเท่ากับลบ4ก็คือไปฝั่งนี้ ถูกไหม และต้อง ไม่เท่ากับ3ส่วน2ไม่เท่ากับลบ3ส่วน2ตรงนี้ก็ต้องเป็นวงกลมโปร่งฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จริงๆก็คือ 2 ช่วงครับนี่ ไปเรื่อยๆถูกไหมก็คือตั้งแต่ ลบ4ไปจนถึง3ส่วน2แต่ไม่เอา3ส่วน2นะ เป็นวงเล็บเปิดนะ อันนี้เดี๋ยวเขียนให้ชัดเจนก่อน เป็นวงเล็บปีกกาเปิด อ่ะโอเคไหมครับ แล้วก็ union กับตั้งแต่3ส่วนเปิด3ส่วน2ครับ ไปจนถึง infinity โอเคไหมประมาณนี้โอเคไหมครับ อันนี้คือใช้เนื้อหาที่เรียนไปแล้วในเรื่องของการหาโดเมนและ range ของความสัมพันธ์ แล้วก็กับเรื่องที่เรียนไปในช่วงเทอมหนึ่งก็คือนี่ช่วงการแก้สมการช่วงและการแก้สมการตรงนี้นะครับ อย่าลืมนะยังใช้อยู่นะครับ ข้อสอบปลายภาคยังคงออกอยู่ ถัดมาข้อที่ 6.3 6.3 ก็ยังคงเหมือนเดิม หาโดเมนหา range ก่อน โดเมนของฟังก์ชันเก่า ฟังก์ชันเดิม ฟังก์ชัน f ก็คือ x บวก1จะต้องไม่เท่ากับ0ถูกไหมครับ x ก็จะต้องไม่เท่ากับลบ1นี่เป็นจำนวนจริงต้องไม่เท่ากับลบ1ส่วนค่า gx โดเมนของฟังก์ชัน gx ตัวส่วนยังไงมันก็ไม่เป็น0อยู่แล้วถูกไหมครับ มันเป็น0ไม่ได้อยู่แล้วถูกไหมเพราะนี่ไงมันเป็นบวก1แล้วซึ่งค่าสัมบูรณ์บวก1ค่าสัมบูรณ์มันก็มากกว่าหรือเท่ากับ0อยู่แล้ว น้อยสุดที่มันเป็นไปได้อาจจะเป็น0ถูกไหมครับ มันบวก1ซึ่งยังไงมันก็ไม่มีทางที่จะเป็น0ดังนั้น ข้อนี้โดเมนของฟังก์ชัน g โดเมนของฟังก์ชัน g ก็จึงเป็นจำนวนจริงครับโอเคไหมครับ ดังนั้นข้ามไปหาโดเมนของฟังก์ชัน f บวก g โดเมนของฟังก์ชัน f ลบ g โดเมนของฟังก์ชัน f คูณ g ก็คือโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g ซึ่งโดเมนของฟังก์ชัน f คือจำนวนจริงลบด้วยเซตของลบ1 intersect กับโดเมนของฟังก์ชัน g ก็คือจำนวนจริง intersect กันแล้วคู่นี้ intersect กันแล้วจะได้เป็นจำนวนจริง ลบด้วยเซตของ 1 ก็คือเป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ลบ1โอเคไหมครับ อันนี้คือโดเมนของฟังก์ชัน f บวก g f ลบ g แล้วก็ f คูณ g ถัดมาโดเมนของฟังก์ชัน f หาร g ก็เหมือนกันครับ ยังคงเป็นจำนวนจริง แต่ต้องไม่ใช่ลบ1เหมือนกัน ที่เพิ่มเติมมาก็จะต้อง gx ก็จะต้องไม่เท่ากับ0ซึ่ง gx คืออะไร x บวกกับ 1 ส่วน absolute x บวก 1 ซึ่ง gx จะต้องไม่เท่ากับ0ดังนั้น x จะต้องไม่เท่ากับเท่าไหร่ครับข้อนี้ ทางเดียวที่จะทำให้ gx เป็น0คือ x ต้องเป็นอะไร x ต้องเป็น0ถูกไหมตัวส่วนต้องเป็น0ถูกไหมเพราะยังไงตัวล่างตัวส่วนด้านล่างเนี่ยมันไม่มีทางที่จะติดลบแน่นอนอยู่แล้วถูกไหมครับ ดังนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้ค่า x ส่วน x ส่วน x ส่วน absolute x บวก1เนี่ยเป็น0ก็คือ x ต้องเป็น0ครับตัวเศษต้องเป็น0ถูกไหมนี่ครับก็เลยเป็นอันนี้ x จะต้องไม่เท่ากับ0ดังนั้นข้อนี้ก็คือเป็นจำนวนจริง แต่ต้องไม่ใช่ลบ1แล้วก็ไม่ใช่0ด้วยเช่นเดียวกันเห็นไหมครับพอมันมา intersect รวมกันนะ อันนี้คือโดเมนของฟังก์ชัน f intersect กับฟังก์ชัน g และเงื่อนไข gx ต้องไม่เท่ากับ0ก็คือ x ต้องไม่เท่ากับ0ถูกไหมครับเอามา intersect รวมกันก็คือเป็นจำนวนจริงเป็นอะไรก็ได้ แต่ต้องไม่ใช่ลบ1แล้วก็ไม่ใช่0นี่ครับไม่ใช่ลบ1กับไม่ใช่0โอเคไหมอันนี้คือข้อที่ 6.3 ถัดมา 6.4 6.4 ก็ยังคงคิดเหมือนเดิมครับ เราข้ามไปดูที่โดเมนของการหาโดเมนและ range ก่อน โดเมนและ range นี่ เป็นจำนวนจริง เป็นจำนวนจริงเหมือนกัน ถูกไหมเพราะเราจะแทน x นี่เขาเป็นช่วงแล้วมากกว่าก็ใช้ช่วงนี้ น้อยกว่าก็ใช้ช่วงนี้ ถูกไหมครับ ดังนั้นโดเมนก็เป็นจำนวนจริง range ก็เป็นจำนวนโดเมนของฟังก์ชัน f ก็เป็นจำนวนจริง โดเมนของฟังก์ชัน g ก็เป็นจำนวนจริงเหมือนกัน ดังนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f บวก g บวกลบคูณหาร g เนี่ย บวกลบคูณหารเนี่ยก็เป็นจำนวนจริงเหมือนกัน เห็นไหมจำนวนจริง intersect กับจำนวนจริง ก็จะได้จำนวนจริง จากนั้นครับ ที่เพิ่มเติมมาก็คือโดเมนของฟังก์ชัน f หารด้วยฟังก์ชัน g gx จะต้องไม่เท่ากับ 0 ซึ่ง gx คืออะไรครับ gx คือ x ลบ5ต้องไม่เท่ากับ 0 x ก็ต้องไม่เท่ากับเท่าไหร่ x ก็ต้องไม่เท่ากับ 5 ฉะนั้นโดเมนของฟังก์ชัน f หาร g ก็คือเป็นอะไรก็ได้ครับ เป็นจำนวนจริง แต่ต้องไม่ใช่ 5 แค่นั้นเองโอเคไหมถัดมา <coughs> ฟังก์ชันบวกกัน ฟังก์ชันคูณกัน ฟังก์ชันหารกันก็เหมือนกันครับ ฟังก์ชัน f มันเป็นฟังก์ชันขั้นบันได คุณก็เขียนฟังก์ชันขั้นบันไดมาก่อนเลย เห็นไหมหลังจากนั้นเขาเอาฟังก์ชัน g มาบวก แล้วก็บวกไปทั้งสองช่วง ลบก็ลบทั้งสองช่วงครับ คูณก็คูณทั้งสองช่วง หารก็หารทั้งสองช่วง คูณบวกเสร็จแล้วก็ได้ตามนี้ครับ ลบเสร็จแล้วก็ได้ตามนี้ คูณเสร็จแล้วก็ได้ประมาณนี้ เห็นไหมนี่คือช่วงก็ยังคงเหมือนเดิมมากกว่า 0 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 มากกว่า 0 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 เห็นไหมครับ แค่นั้นเอง การหาฟังก์ชันใหม่เนี่ยไม่ใช่อะไรที่ยาก แต่ว่าที่เราอาจจะงงก็แค่ในเรื่องของการหาโดเมนของฟังก์ชันใหม่เห็นไหมครับ แต่โดเมนของฟังก์ชันใหม่ก็ไม่ได้ยากนี่ก็คือแค่เอาโดเมนของฟังก์ชันเก่า 2 ตัวมา intersect กัน แค่นั้นเองครับ ฉะนั้นดูดีๆนะ อันนี้คือข้อที่ 6.4 ถัดไปข้อสุดท้ายข้อที่ 7 ครับ <coughs> ข้อที่ 7 เราบอกไปแล้วว่าให้เลือกแล้วว่าทำวิธีไหนในห้องถูกไหมในห้องส่วนใหญ่จะเลือกวิธีนี้ ข้อที่ 7.1 f บวก g ของ 3 ก็คือ จะได้เป็นอะไรครับ f 3บวกกับ g 3นั่นแหละถูกไหมก็ f ฟังก์ชัน f บวกกับฟังก์ชัน g ที่ x เป็น 3 ก็คือ f 3บวกกับ g 3 f 3ก็เอา 3 ไปแทนในฟังก์ชัน f g 3ก็เอา 3 ไปแทนในฟังก์ชัน g ก็จะได้เป็น 5 บวกกับ 17 ก็ได้ 22 ถัดมาลบก็เหมือนกันครับ f ลบ g ของลบ2ก็เป็น f ลบ2ลบกับ g ลบ2ซึ่งแทนค่า เอาลบ2ไปแทนค่าในฟังก์ชัน f และฟังก์ชัน g แล้วก็จะได้ตามนี้เลยเป็นลบ5กับลบ3เอามาลบกันก็เหลือลบ2เหมือนกันครับ f คูณ g ของ 4 ก็จะกลายเป็น f 4คูณกับ g 4ซึ่ง f 4ก็คิดเลขแล้วแทนค่าแล้วก็จะได้ 7 g 4ก็จะได้ 27 เอามาคูณกันก็จะได้807 189 ข้อนี้ครับฟังก์ชัน f หารด้วยฟังก์ชัน g ที่ x เป็น 0 ก็จะได้เป็นฟังก์ชัน f x ฟังก์ชัน f ที่ x เป็น 0 หารด้วยฟังก์ชัน g ที่ x เป็น 0 แทนค่าครับ f 0ได้ลบ1 g 0ได้ลบ1ลบ1หารลบ1ก็เหลือ 1 ครับ อันนี้คือข้อที่ 7 แค่นั้นโอเคไหมแบบฝึกหัดมีแค่นี้ครับสำหรับเฉลยแบบฝึกหัดมีแค่นี้ ถ้าสงสัยข้อไหนก็ถามกันเข้ามาได้โอเคไหมครับ สอบถามได้เสมอครับ ถ้ามีข้อสงสัยถ้ามีคำถามสำหรับเฉลยแบบฝึกหัดที่ 6 ก็จบลงเท่านี้ เจอกันใหม่เรื่องหน้าสำหรับเรื่องนี้ก็สวัสดีครับ